กินข้าวกินแบบง่ายๆ ข้าวจี่ทาไข่ใส่เจียวปลาแดกตอนอบเนยหอมๆ แบบ laosfood ลาวสไตล์เนาะ เมนูใดกะยาเอามาแปร รูปเป็นแบบลาวๆนี่มันแซ่บเวอร์แล้วจ้ะโอ้มาจ้ะ ฮ้อนๆ ฮ้อนโอ้ ฮ้อนอยู่เด้อเล็ก ค่อยๆ ลูก เป่าเนี่ย <laughs> Oh my god มันไม่ sorry เป่าเนี่ยลูก blow blow เนี่ยวู้วู้โอเค good ซิมดูลิซ่าเป็นจังได ฮะแซ่บ โอ้ย
เนี่ยบอกแจ๋ง
อยากกินผักแก้ม <laughs> ดมผักซีลาวคือหอมแท้ปติ อ่ะ จัดการอันเร
อ่านไหม
เออฮ้อนอยู่ลูกเป่านี่เด้อฮ้อนอยู่เด้อ ที่กินง่ายแท้ว่า อ้าว รันทำ ตั้งแต่แมวเครื่องเซตเตาซักแล้วไปซอปปิ้งอาหารให้มาแล้วก็เอาเปไก่มากินกับข้าวเจ้าตัวหนึ่งนะตำบักฮุงใจโอ้ย กินง่ายๆเมื่อได้กินข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวหลายแล้วมันมีหูสึกว่านอนแซ่บเวอร์โพด <laughs> โอเค ฟ้ารมฝนตกสโนรงงดออกบ้านจังไรซักเครื่อง เอาเครื่องเข้าเตาเรียบร้อยกับไปช้อปปิ้ง Costco ใกล้บ้านนะ นี่ซื้อเนื้อให้หมาน้อยเฮานี่ก็ชิบเบิร์ดนี่โอเคซื้อไก่มากินกับตำบักหุ่งค่ะเจ้านะ เออน่ะ ว้า วันน่ะโอ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายโพด
วันน่ะ เออกินเฮ้ยอ่ะกิน กินค่ะ